11 ไร่ แต่ที่คุณเขาต้องการคือต้องการสร้างบ้านในพื้นที่ตรงนี้ ซึ่งมีประมาณอยู่ประมาณเกือบไร่หนึ่ง
เท่าไหร่นะ
ประมาณไร่หนึ่งฮะ400 ตารางวา อย่างนี้ผมก็เลยเขียนคร่าวๆขึ้นมาว่าลักษณะที่ออกไปเดินสำรวจจะเป็นลักษณะอย่างนี้
ต้องตรงนี้ด้วยเหรอ
ไม่ฮะคือใจเขาอะ
ตรงไหนก็ได้
จะสร้างตรงนี้แต่ครั้นี้ให้ท่านอาจารย์มาดูถ้าเกิดโอเคว่าพื้นที่ไหนควรสร้างได้ก็เปลี่ยนครับ ก็จะเปลี่ยนตามที่ท่านอาจารย์แนะนำ
ค่ะ
มีภูเขาอยู่ด้านนี้ครับตะวันตกเฉียงเหนือครับ
NW
มันมีแบบเป็น3 ยอด
ค่ะ
ส่วนทางตะวันตกจะมีภูเขาอีกลูกหนึ่งแต่มันเป็นภูเขาที่มันฉีกออกมาทางด้านนี้ครับ ต้องเดินขึ้นไปอีกนิดหนึ่งจะมองเห็นชัดเจน แต่คราวนี้คือพื้นที่ของคุณเขาเนี่ยมันจะอยู่ประมาณที่ท่านอาจารย์เห็นตรงประมาณดินที่สีแดงๆพอเลยขัดไปนี่เป็นที่ดินของคนอื่นแล้ว เท่ากับว่ามีที่ดิน
เฉพาะถึงที่ถมนั้นใช่ไหม
ใช่ครับเพราะฉะนั้นด้านนั้นติดถนนเนี่ยเป็นที่ดินของคนอื่น ระยะทางเข้ามานี่ประมาณสัก60 เมตรได้ฮะ แต่ที่ดินเขาไปสุดกำแพงรั้วที่ท่านอาจารย์เห็นขาวๆด้านนู้น
น้ำนี้เป็นน้ำขุดใช่ไหมครับ
น้ำผุดค่ะ มันมีตั้งแต่แรกซื้อเลยค่ะอาจารย์
แดงเอา มังกร315
ใช่ครับเพราะแตงเขาวัดก็ได้วัดกันก็ได้ เพียงแต่เราไม่มั่นใจในเรื่องรูปลักษณ์ของภูเขาครับ
อ่ะโอเคเดี๋ยวอธิบายให้ฟัง คือแนวพื้นที่นี้ ถ้านับจากถนนทั้งหมดที่วางเอาไว้แต่เดิมแล้วรวมทั้งถนนใหญ่ด้วยถนนใหญ่ที่นี่เนี่ยอยู่ในทิศใต้
ค่ะ
เนี่ยเวลาเนี้ยถนนเส้นใหญ่อยู่ในทิศใต้
ใช่ค่ะ
แล้วก็หลังของพื้นที่นี้ก็คือทิศเหนือ
ค่ะ
อันนั้นทางนู้นเนี่ยก็จะเป็นทิศ ตะวันตก แล้วเป็นทิศตะวันออก
ค่ะ
ซึ่งในสี่ทิศนี้ทั้งคุณและสามีอยู่ไม่ได้
ค่ะ
ถ้าจะเลือกที่ปลูกบ้านจะอยู่ตาม สี่ทิศนี้ไม่ได้ มีปัญหา
ต้องเฉียงใช่ไหมคะอาจารย์
ต้องทิศเฉียง
ค่ะ
ทิศหลักไม่ได้
ค่ะ
เพราะดวงทั้งสองคนเนี่ย ในยุคที่ผ่านมาในเวลาที่ผ่านมา10 กว่าปี มันได้เพราะคุณสองคน อยู่มาอยู่ด้วยกันจับคู่ด้วยกัน
ค่ะ
นะ ในระดับหนึ่งแต่ยังไงก็ตามเนี่ย ขึ้นไม่ถึงที่สุด
อ๋อค่ะ
เพราะว่าดวง ในขณะที่ดวงดีมันก็มีจุดอ่อน
อืม
นะ แล้วก็ ในช่วงที่บอกว่า10 กว่าปีอะนะ มันเกิดจากดวงเราด้วยแล้วมันเกิดจากเวลา
ค่ะ
ซึ่งสองอย่างเนี้ย มันทำให้ดีในระดับหนึ่ง แต่ถ้า อันนี้ไม่ได้เห็นบ้านเดิม นะไม่ได้เห็นบ้านเดิมเลยบอกไม่ได้ว่า ดีเสียแค่ไหน
ค่ะ
นะ แล้วก็เวลานี้ มันกำลังจะสิ้นสุดลงของความรุ่งเรือง
อืมค่ะ
ของใครคะ
ของผู้ชาย
ค่ะค่ะ
ซึ่ง มันจะหมดลง นี่แหละอยู่แถวๆนี้แล้วล่ะ แล้วมันจะเป็นไปในลักษณะที่ไม่กลับไปเหมือนเดิมเท่าเดิม หรือได้ น้อยลงถ้าคิดว่า ได้เสีย ก็คือ กินเวลาอย่างน้อยที่สุด40 ปี
จากนี้ไปอะเหรอ
ใช่
มีวิธีแก้อะไรไหมคะอาจารย์
วิธีแก้อันแรกเลยก็คือ อย่าอยู่ตามทิศอย่าอยู่ตามทิศนี้
หมายถึงเวลาบ้านที่อยู่อย่าอยู่ตามทิศตรงๆ
ใช่ ทิศตรงๆใช่
ให้อยู่เฉียงเฉียง และถ้าแอเรียนี้ถ้าเราสร้างบ้านแบบเฉียงก็ไม่ได้
คือ ชาวบ้านทิศที่จะเฉียงเนี่ยที่นี่มีเหมาะอยู่ทิศเดียวก็คือทิศที่เป็นภูเขานี่แหละ คือละหลังเนี่ยจะต้องอิงภูเขา
ค่ะ
แล้ว หน้าเนี่ยก็ตรงๆหลังจากอิงภูเขาซึ่งเดี๋ยวจะกำหนดให้
ได้ค่ะ
แต่ว่าที่นี่พัทลุงเนี่ย มันมีปัญหาเรื่องภูเขา
อ๋อ
คือภูเขาเนี่ยมันเป็นภูเขาซึ่งดีที่สุดเท่าที่จะมีตอนนี้
ค่ะ
ในที่ผืนนี้ แต่ว่ามันไม่ได้ดีมากเป็นแต่เพียงว่าดีกว่าไม่มี มันมีภูเขาแต่ว่าภูเขารูปภูเขา อันนี้หมายถึงมุมมองในทางวิชา
ค่ะ
รูปภูเขาเนี่ยมันไม่เอื้อต่อการ ที่จะทำให้ ชีวิต
รุ่งเรืองมาก
รุ่งเรืองมาก
ค่ะ
ครับ แต่ก็ยัง ถ้าสมมุติไม่มี ที่อื่น ไม่มีภูเขาที่สวย ตรงนี้ ยังไงอยู่แล้วก็เหนือคน
โอเค
แต่ว่า มันไม่สุด
ค่ะ
มันมีจุดอ่อน
ค่ะค่ะ
ภูเขาไม่สวยซึ่งภูเขาเนี่ยเป็นตัวแรกเลยที่เป็นตัวบังคับ
ค่ะ
ว่าจะดีหรือไม่ดี ภูเขานี่หมายถึงชีวิต เพราะว่าที่ผ่านมานี้อันนี้อาจารย์ พูดตามความจริงนะ
ค่ะ
ที่ผ่านมาเนี่ยมันได้เพราะคุณสองคนแหละ
อือฮึ
มันไม่ได้ได้จาก
บ้าน
บ้านมันได้จากเวลา
อ๋อ คือด้วยพื้นดวงของทั้งคู่ใช่ไหมคะ
ใช่พื้นดวงของทั้งคู่เนี่ยแล้วถูกเวลาแต่เวลาเนี่ยไม่ได้อยู่คู่กับเราตลอด
ค่ะ ค่ะ
เวลาเนี่ยเวลามันเปลี่ยน
อ๋อ
แล้วดวงต้นทุนของคุณเนี่ยดวงชะตาของคุณเนี่ย พออยู่รวมกันแล้วเนี่ย ไอ้ได้ก็คือได้ แต่ไอ้ติดขัด ทำให้ไม่ได้อย่างที่คิด
อืม
ทำให้มีการ เลื่อน ทำให้มีความติดขัด ทำให้10 อย่าง
เกม เกมพลิก
10 อย่าง
อุปสรรค
ได้สัก3ได้แล้วอะไรเงี้ยมันไม่ไปเยอะๆซึ่งมันกลายเป็นว่า
ค่ะ
มันต้องสู้
ค่ะ
เนี่ย นี่ขนาด เวลาให้นะ
ค่ะ
เพราะว่าดวงเนี่ยดีก็จริงแต่ในดวงที่ดีเนี่ยมันมีจุดอ่อนอยู่แล้วเป็นจุดอ่อนซึ่งขัดขวางทั้งคู่
อืม ได้เลยค่ะ
ขัดขวางทั้งคู่ใน ตลอดเลย ชงกันคนละปีอ่ะ
กันศาสตร์
แล้วมีอะไรแก้ไหม
แล้วมันก็ยังชงอยู่อย่างเงี้ยแล้วยิ่งถ้าเนี่ยถ้าคุณอยู่บ้านทิศตรงเนี่ย
เบิ้ล
ยิ่งหนักใหญ่เลย
อ๋อ
เพราะนั้น ห้ามจำไว้ว่าต้องเป็นทิศเฉียง
ค่ะ
ทีนี้จะเฉียงไหนเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อม
ค่ะ มีวิธีไหนที่ช่วยให้บรรเทาทุเลาลงบ้างไหมคะ
คือ <laughs> คุณถามเรื่องบ้านนะแต่อาจารย์ต้อง
เรากำลังดูเข้าใจค่ะ
ดูว่าใครจะอยู่
เข้าใจค่ะ
นะฮะใครจะอยู่แล้วจะเป็นยังไงเพราะว่า
ถ้าสลับเจ้าบ้านได้ไหมอาจารย์
สลับไม่ได้
อ๋อไม่ได้ด้วย
มัน ต้องเอาพฤติกรรม
อ๋อค่ะ
นะมันต้องเอาพฤติกรรม คือดวงตามเนี้ยโอ้โห ในช่วง20ปีข้างหน้าไม่ต้อง40หรอกเอาแค่20ปี มันจะเกิดป่วย มันจะเกิด มีปัญหาสุขภาพมันจะมีปัญหาเรื่องเสียเงินจำนวนมาก นะ แล้วก็จะมีปัญหา คือป่วยเนี่ยไม่ใช่ป่วยธรรมดาป่วยแบบป่วยไม่หาย เวลาที่ดีที่สุดของคนเราเนี่ย มันมีอยู่ช่วงหนึ่ง20 ปีหรือ 30-40 ปีแล้วจบ ถ้าอยู่ตามแบบธรรมดาทั่วไปฮะไม่ได้อาศัยศาสตร์อะไร
ค่ะ
ต่างๆที่ถูกต้องมาช่วยนะคืออาจารย์ดูเฉพาะแค่เวลากับดวงนะ
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์ยังไม่ได้ดูบ้านที่ว่าอยู่มามันช่วยหรือว่ามันซวย
อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาเนี้ยที่เลือกที่เนี่ยอาจารย์ต้องมองเวลาต่อไปด้วยเพราะว่าไม่ใช่พอเลือกบ้านให้แต่คนไปไม่ได้แล้วเดี๋ยวจะบอกว่าเฮ้ย ทำไมมันไม่ปังเพราะว่าคนที่เข้าอยู่เนี่ยเป็นคนรับ
อ๋อค่ะ
มันรับได้หรือรับไม่ได้
ใช่ใช่
อย่างดวงคุณอะรับพื้นที่ตรงๆตามที่วางเนี่ยไม่ได้เลย
ค่ะ
แล้วก็ดันไม่ได้ทั้งสองคนด้วย
อาการเอาแค่แบบให้ปัง พอตามพื้นดวงแค่นั้นก็พอค่ะ เพราะด้วยพื้นที่ที่อาจารย์บอกอะค่ะว่าอาจารย์ได้คอมเมนต์ว่าพัทลุงยังไงก็ไม่ดีอะไรเงี้ยแต่ให้ดีกว่าคนอื่นหนูว่าโอเคละแค่ไม่กระทบสุขภาพ มากนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ เพราะสุขภาพสำคัญสุดค่ะ เพราะพ่อแม่อยู่พ่อแม่เขาก็อยู่นี่แล้วธุรกิจทำมาหากินเขาก็อยู่ที่นี่อะไรอย่างเงี้ย
ยากมาก ไม่ใช่ทำให้ไม่ได้นะ
ยากมากเหรอคะ
ไม่ คือถ้าคุณเรียนต่อเนื่องกันมาเนี่ยมันจะไม่ยากเลยแต่ถ้าคุณไม่ได้เรียนต่อเนื่องเนี่ยอาจารย์จะอธิบายยากมากเลย
อ๋อค่ะ ใช้คำยาก
ไม่ใช่ทำไม่ได้คุณจะเอาแค่ไหนอาจารย์ก็ทำให้ได้แต่ว่าไอ้
ใช้คำ
พี่จะทำได้
ตรงที่จะ
พูดไปแล้วพี่ไม่เข้าใจ
ตามที่อาจารย์พูดไหม ถึงบอกอาจารย์ว่าพี่เห็นบ้านที่บ้านอาจารย์หรือยังยังไม่เห็นพี่ก็ยังตอบไม่ได้เหมือนกัน
มันจะไม่เข้าใจไง
หนูหยุดไปนานมากเลยค่ะ
แล้วเนี่ยรูปแบบบ้านเนี่ยมันเป็นบ้านรถเข็น ออกรูปทรงนี้ไม่ได้ บ้านเนี่ยมันไม่สามารถเว้าเป็นตัวยูได้โดยเฉพาะเนี่ยเป็นยูแหว่งหน้า และจริงๆมันก็เป็นควรแหว่งหน้าแหว่งหลัง
ต้องเต็มเต็ม
ดีไซน์มันโอเคแต่มันไม่โอเคสำหรับ การเติมเต็มให้ชีวิต
อืม
แล้ว การวางห้องนอนเนี่ย มันต้องคำนึงถึง คนที่จะอยู่ ว่าตำแหน่งไหน ที่ดีที่สุดสำหรับคนที่จะอยู่ อย่างของคุณเนี่ย สมมติ หันเหนือใต้ นะหันเหนือใต้ โดยเฉพาะอิงใต้ อิงใต้ <laughs> หันเหนือหรืออะไรเงี้ย คนที่อยู่แล้วไม่ดีก็คือสามี
อืม
ถ้าอิงตะวันออกหรือห้องที่จะอยู่เนี่ยอยู่ในตะวันออกหรืออยู่ในใต้ มันก็ไม่ดีกับคุณก็ไม่ดีกับสามี เพราะนั้นมันต้อง exactly เลยไม่ใช่แบบ
ต้องเกื้อทั้งคู่อะค่ะ
ใช่ก็นี่ไงอาจารย์ก็คิดให้ทั้งคู่แหละอาจารย์ไม่ทิ้งใครหรอก
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่า มันแบบ มันต้องดีไซน์โดยเฉพาะเลยอะว่าห้องไหนที่จะเป็น master bedroom อยู่ตรงไหน ฮะ
หนูมี floor plan มาด้วยค่ะอาจารย์
เห็นแล้วอาจารย์ดูมาแล้วเขาส่งให้ตั้งแต่ในรถแล้ว
ค่ะ
ดูให้แล้ว ยังหนักใจว่าแล้วมันจะอยู่มุมไหน
อ๋อ
คือในตัวของบ้านเองเนี่ยมันจะมีศูนย์กลางบ้านแล้วมันก็จะมีทิศถูกไหม
ค่ะ
เพราะนั้นก็จะต้องมาเลือกทิศอีกว่า ในบ้านภายในบ้านนอกจากภายในที่แล้วเนี่ยพอเข้าบ้านเสร็จมันก็จะต้องมาเลือก ใน บ้านอีกคุณใช้ได้แค่4ทิศคือ4ทิศเฉียงทั้งสองคนคุณใช้ทิศหลักไม่ได้
อืม
เพราะนั้นมันก็จะต้องมา
ออกแบบแล้วกำหนดให้
ออกแบบแล้วก็ทำสเกล คาบลูกคาบดอกก็ไม่ได้
ค่ะ
นี่ไง ปัญหามันคืออย่างเงี้ย คือทำทั้งทีอ่ะ ถือว่ามีวาสนาเจอกัน แล้วทำทั้งทีอาจารย์ก็ไม่อยากให้ทำแล้วแบบเอาแค่ดีๆธรรมดา
ค่ะ
ไหนๆจะเสียตังค์ไหนๆจะทุ่มเทก็ทำก็ให้มันปังไปเลย
ให้มันดีที่สุด
รับประกัน
ถูกค่ะอาจารย์
จะเป็นอย่างนั้น
หนูถึงนึกถึงอาจารย์นะคะ
<laughs>
ต้องให้ตัวเลือกเอาไว้ครับ
นะ
ให้ตัวเลือกเอาไว้ให้เขาไปพิจารณาก่อน
ก็เนี่ยก็
หัน
มันก็ได้แค่บ้าน6นี่แหละ
เฉียง
สมมุติสร้างได้อาจารย์ให้ถมน้ำไหมครับ
ถมดิ
ถมนะ
ต้องถมใช่ไหมคะ
ต้องถมน้ำ
ถมแล้วย้ายน้ำมาหน้าไง
ด้านหน้าแทน
ยังไงก็
ด้านหน้า
อ๋อก็คือมาขุด
คืออิงภูเขา
ยิงภูเขาน้ำหน้า
อิงภูเขาแต่เปลี่ยนน้ำมาด้านหน้าบ้าน
อ๋อหน้าบ้าน
น้ำอยู่หน้าภูเขาอยู่หลัง
แล้วน้ำนี้ได้ไหมน้ำที่มัน
ภูเขาอยู่หลัง
หน้าบ้านครับ
ไม่
คือบ้านเราอยู่ตรงนั้นแล้วขุดเอา
ต้องมาขุดใหม่ ก็คือขุดใหม่
ใช่ก็ไอ้ที่ขุดนั่นแหละมาถมแล้วก็ไอ้ที่ขุดก็คืออยู่หน้าบ้าน
ใช่แต่
อ่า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 
หน้าบ้านที่มันอิงกับภูเขานี้
อ่าอ่า
ต้องมีระยะพอสมควรนะคะไม่ชิดเลย
มันสลับที่กันนะพี่
ขอรายละเอียดแบบไม่ได้เรียนฮวงจุ้ยมานานไม่เข้าใจ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
มันต้องเรียนแล้วอีกเยอะพี่
พี่ต้องไปเรียนแล้วแหละ
อีกเยอะ
เดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยวจะไป
พี่บอกต้องไล่เยอะ
คุณไม่ได้เรียนมา
ตามค่ะ
ไม่งั้นผิด
7 ปีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อาจารย์สอนของใหม่หมดตลอด7ปีเลย
อ๋อ
เพราะว่าเวลาพอมันเปลี่ยนปั๊บฮวงจุ้ยมันไม่เหมือนกัน
ค่ะ
มันเปลี่ยนฮวงจุ้ยเนี่ยในแต่ละ
เวลา
ห่วงเวลาเนี่ยมันจะใช้กันคนละชุด
ไม่เหมือนกัน อืมหนูไปเรียนตั้งแต่อาจารย์ที่บอกว่ายุค8อะค่ะ
ก็ตอนนี้มันยุค9อ่ะ
ค่ะ
ตอนนี้อายุ 9
ส่งอยู่ค่ะ
มันจะใช้คนละชุดวิชากัน ก็
เบื้องต้นตอนนี้ที่เราต้องปรับพื้นที่นี้ก่อน
โอเคครับเดี๋ยวคุณแตงเป็นคนประสานงานให้อีกทีหนึ่ง
ได้ค่ะ
ให้รายละเอียดต่างๆที่สงสัยครับ
ได้ค่ะ